หน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลยมามาอย่ามาพูดถึงคนอื่นค่ะตั้งสติเนาะลองเอาหน้าตัวเองออกมาโชว์ก่อนคนอย่างเงี้ย <c oughs> เวลาเจอคนรวยอ่ะเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยรวยที่โกงมานู่นนี่นั่นมาไม่ได้ดูเขาพยายามอะไรมาเขาไม่ใช่ใช้ปากในการด่าชาวบ้านไม่ตกอับฉันไม่ใช่ดาราตกอับอดาราตกฉันไม่ใช่ดาราตกอับแล้วฉันก็ไม่ใช่ดาราด้วย <c oughs> จับผู้ชายรวยรวยฉลาดอ้ย อย่าบล็อกแกก็คอตลกอ่ะโมนาเนี่ยตลกจังเลยอ่ะอย่าบล็อกนะแล้วเอางี้ดีกว่าเธอมีปัญญาปะฉันอยากรู้อ่ะแค่เธอบอกว่าฉันน่าฉลาดจับผู้ชายดูพี่จุ๋มแกมีปัญญาปะแต่ดูว่าเขาไม่มีปัญญาวอ่ะพี่จุ๋มตลกเนาะแกไม่มีปัญญาจับเป็นคุณหมูบ้านจับบานเนอะสภาพเบาหน้าสภาพหุ่นสภาพอะไร คนอย่างเงี้ย <c oughs> เวลาเจอคนรวยอ่ะเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยรวยที่โกงมานู่นนี่นั่นมาไม่ได้ดูเขาพยายามอะไรมาเขาไปใช้ใช้ปากในกนารด<า><ช>่าส่วบาผู้าชายรวยรวยฉลาดอุ้ยเดี๋ยวบ้านหนเอ,อเป็นโรคอ,อวดรวยแต่รวยพอผู้ชายหน้าขำใครอะ่ะนี่หมายถึงตัวเองหรือว่าหมายถึงใครอะ่ะน่าจะหมายถึงตัวเขาแหละใช่ปะไม่น่าจะใช่เรานะเพราะว่าเราไม่ได้อวดรวยเพราะว่าเราไม่ได้รวยใช่ พอกินเขาใช้ค่ะเขามีพอใช้พอเก็บพอโชว์ได้นิดหน่อยหน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลยคุยอย่ามาพูดถึงคนอื่นค่ะตั้งสติเนาะลองเอาหน้าตัวเองออกมาโชว์ก่อนคนอย่างเงี้ย <c oughs> เวลาเจอคนรวยอ่ะเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยรวยขี่โกงมานู่นนี่นั่นมาไม่ได้ดูเขาพยายามอะไรมาเขาไม่ใช่ใช้ปากในการด่าชาวบ้านไม่ตกอับฉันไม่ใช่ดาราตกอับ ดาราตัฉันไม่ใช่ดาราตกอาบแลวฉันก็ไม่ใช่ดาราด้วยสนุกว่าวันนี้เริ่มละไอ้เงี้ยจอยนะจับผู้ชายรวยๆฉล,ลาดอุ้ยอย่าบอกนะไปเออตลกอ่ะโมนาเนี่ยตลกจังรวยอ่ะอย่าบอกนะเอางี้ดีกว่าเธอมีปัญญาปะฉันอยากรู้อ่ะแค่เธอบอกว่าชาันน่ะฉลาดจับผู้ชายรวยพี่จุ๋มแกมีปัญญาปะ แต่หนูว่าเขาไม่มีปัญญาเว่ะพี่จุ๋มหลอกเนาะกินไม่มีปัญญาจับเั็นคุณบุ๋มจับมากเนาะสภาพเบานาสภาพขุ่นสภาพอะไรสภาพเกมไม่ได้แต่ฉันเกิดมาเกมาว่าฉันแต่ฉันมีปัญญาพี่ไม่มีปัญญาจับเปนคุณบมจไม่มีปัญญาไหมไม่มีสิใช่ไหมไ่มีมีอะไรมีอะมีปัญญา ขอดค่ะเดี๋ยวได้อย่างงี้ใช่ปะตื่นนะคะ่ะไลฟ์อยู่พ่ออันนี้หนูหูเปิดโฟนนะหนูไลฟ์ like อยู่พ่อเดี๋ยวเปิดไม่ได้มันเปิดวลูทูตอยู่พอ่อเมื่อกี้<อ>เขาบอกว่าฉลาดจับผู้ชายรวยหนูก็เลยบอกว่าอุ๊ยแล้วคุณพี่มีปัญญาจับหรือเปล่าคะสภาพเบาหนาะสภาพผุ่นคุณพี่น่าจะไม่ได้แต่หนูได้ไง <laughs> คนเขามาเมนหนูก็เลยบอก ดูไม่แพงเธอมีปัญญาอย่างชันหรือเปล่าก็เขาไม่มีปัญญาไงเขาถึงพูดไม่หยุดเนี่ยเธอเธอประเภทเออแม่แมพ่อใจเย็นพอ่พอพ่อใจเย็นพ่อใจเย็นพเนพ่อการหนักกวาหนูโอเคโอเค